สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง
สวัสดีครับ
ATHCHANNEL นะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะครับรายการ Variety วันนี้คริสสิงโตนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้ว
ครับ
ก็ตอนแรกเราจะเป็น react เนาะก็คือที่เขาไป fan meet กันที่ต่างประเทศจริงๆอัดไปแล้วด้วยที่ชิงเต่ากับที่ไปฮ่องกงช้อปปิ้งทีนี้ก็เลยขอแทรกคิว
อืม ใช่แล้ว ฮ่องกง
เพราะว่าเพิ่งเห็นว่ามีอันใหม่ออกมาคือ Friendship with สิงโต
ใช่แล้ว
แล้วก็ น่าสนใจมากเห็นดูแล้วน่าจะตลกเขามีน้ำตาลกับมีน้องไม้มาด้วย ก็เลยอยากจะดูมากครับเพราะก็เป็นชิมไมค์เป็นสปอนเซอร์เหมือนเดิมกับเทปนี้นะครับผมแล้วก็วันนี้พี่วิวไม่ได้มาเพราะพี่วิวติดงานนะครับผมก็เลยอ่ะรอพี่วิวไม่ได้เราต้องมา
ใช่
react ก่อนต้องไปเลยนะครับผมก็เลยขอมาดูกันต่อกับ
ไปเลย อืม
Friendship with Krist Singto Special ตอนใหม่นะครับผมก็อยากดูแล้วเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าก่อนอื่นขอขอบคุณก่อนทาง
ครับ
GMMTV นะครับผมที่อนุญาตให้เราทำ reaction ได้นะครับผมโอเคงั้นไปดูเลยกับ Friendship with Krist Singto เขาบอกว่าผัดกันเผา แถมหายเหงาเพราะเพื่อนมา
มารอบนี้มาเยอะด้วย
มีคนบอก spoil แอบบอกว่าหัวเราะมากค่ะพี่พี่ต้องดู
นี่เจอกันค่ะจูบเลยนะคะ
มาเยอะอ่ะ
จูบนะคะ คือกับพี่คิดถ้าสมมติมีซีน love scene หนูมั่นใจว่าหนูขำแน่นอน แต่กับพี่สิงห์อะคือตอนจูบกันอะเหมือนตัวเป็นก้อนหิน เกร็งแบบ
เขาไม่เคยมีแขกรับเชิญเลยนะ
เมื่อกี้เขาน่าจะพูดตอนนี้เขาไปถ่ายนี่ป่ะ Friend Zone
เพลงใหม่เหรอ
ใช่ไม่เหมือนเดิมปกติ เป็นเสียงเขาสองคนอ่ะ
เออ เขาจะมีเพลงด้วยกันเหรอ
ขอขอบคุณชินไมป๊อปกรอบสนั่นเคี้ยวสนุก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ Friendship with Krist Singto Special EP อีกแล้วนะครับ
ตอนนี้พี่สิงห์ไปย้อมผมมา
ใช่ครับผม
ผม
special อีกแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยที่ special ไปมากกว่านั้นเนี่ยคือเราไม่ได้มากันสองคนแล้วรอบนี้
ชอบผมสีนี้ของพี่สิงห์นะ
ใช่รอบนี้จะเป็นครั้งแรกที่
อืม
อ่ะ
เราจะมีเพื่อน
อ่า
มาร่วมกับ Special EP ของเราด้วย
ใช่ครับ แต่ว่าคุณไปทำอะไรกับตัวคุณมาครับ คุณสิงโต
คืออันนี้มันคือแฟชั่น
แฟชั่น
เดิน
ใหม่
เป็นแฟชั่นยืนขาเดียวนะฮะ
ล้ม
มันคือแฟชั่นใหม่
แล้วก็ไปไหนก็ต้องอย่างนี้นะครับผม
ตอนเด็กๆเราเล่นโรลเลอร์เบลดอะไรอย่างงี้ไง
ได้ข่าวว่าคุณเล่นเป็น
เล่นเป็นเล่นเป็น
แล้วทำไมรอบนี้ถึงเป็นอย่างนี้ แล้วทำไมรอบนี้ถึงเป็นอย่างนี้
ขาผิดกันมั้ง
มันเป็นพื้นที่ต่างระดับขึ้นมาแล้วก็สะดุดแล้วขาลากไป
อ๋อ
สุดท้าย เกมจะ
เกม
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผมและเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเตรียมตัวต้อนรับเพื่อนๆโดยการซื้อขนมกันก่อน จะซื้ออะไรดีจ๊ะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องซื้อชินไมป๊อปเหมือนเดิมนะครับผมที่เรากินคราวที่แล้วจำได้ปะ
อ่ะ อร่อยมาก
อร่อยมาก
ใช่
เราซื้อ 2รสเลยก็คือชินไมป๊อปรส
อ่ะ
corn cheese แล้วก็ชินไมป๊อปรส spicy barbecue
ได้เลยครับผมเดี๋ยว
ขอเยอะๆ เพราะว่าหลายคน
อ้าววันนี้เรามากันหลายคนเดี๋ยวผมซื้อมาให้เยอะๆเลยแต่ว่า
หลายคน
ซื้อเพื่อรอบนี้
ให้คุณสิงโตรอตรงนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเขาเจ็บขาเดี๋ยวผมเข้าไปซื้อให้
ได้
ได้ครับ มาแล้วครับผม โอ้โห แน่นๆ เต็ม
เรียกได้ว่าแน่นไหนขอดูดิ corn cheese
อยากกินเลย
Exclusive ที่เซเว่นหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเราไปที่บ้านเพื่อต้อนรับเพื่อนๆกันดีกว่าครับผม
ต้องไปซื้อที่เซเว่น
ไปครับ
มีพี่เป๊กอยู่ด้วยนะ
เย้ วันนี้นะเรามาเปิดบ้านตี้กัน
เปิดบ้านตี้
ใช่
เปิดบ้านตี
ได้แค่นี้
แต่ว่าเราจะตี้กันสองคนเนี่ยมันไม่ได้ เตรียมพร้อมที่จะต้อนรับเพื่อนๆแล้ว
ใช่ครับ
ถ้างั้นเราเปิดตัวเพื่อนๆเลยดีไหม
อย่าเพิ่งเปิดได้ไหมอ่ะ
ได้งั้นเดี๋ยวให้เขารอ
ให้เขาหลบไปก่อนให้เขารอไปก่อน
2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงยังไม่เมื่อยใช่ไหม
แล้ว
มันบอกว่าไม่ไหวแล้ว
อ๋อลงอยู่โซฟา
ขอเสียงปรบมือต้อนรับไมค์ชินรัตน์และน้ำตาลทิพย์นารี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือจะทำอะไรอ่ะ
ไม่ต้อนรับฉันจ้ะ
เออนั่นน่ะสิโอ้คุณก็พยายามแล้วเนี่ย
เขาเต้นอยู่เขาเต้นอยู่กระดิกขา
เกรงใจเปลือก
เลย ไป
เอาอีกที เย้
ได้แค่นี้
อันนี้เป็นดาว TikTok นะอันนี้เป็นดาวเด่นนะอันนี้
ดาวเด่น
ดาวยั่ว
นี่คือแบบไหน
วันนี้เรามาเปิดบ้านตี้กัน แต่ว่าพวกเราทั้ง 4 คนเนี่ยสนิทด้วยกันอยู่แล้ว
กันอยู่แล้วสนิทกันอยู่แล้ว
เขาอยากให้เราเมาส์เรื่องส่วนตัวกันหน่อย เริ่มที่ใครดี ผมว่าเริ่มที่น้ำตาลก่อนดีไหมครับ
น้ำตาลก็จะง่าย
เพราะว่าตอนนี้คุณถ่ายละครด้วยกันอยู่
มี Friend Zone แล้วก็มีเรื่องหนึ่งโลกทั้งใบ
เขาลุกทั้งใบด้วยกัน
ยาว
กล้อง Friend Zone ปุ๊บเราแบบหันไปมองหน้ากันก็คือโอเคเดี๋ยวเราไม่เจอกันโลกทั้งใบ
ซึ่งเป็นไงบ้างบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้าง
คือ Friend Zone ก็จะมีความแบบเป็นกันเองของเรา เพราะว่าเราก็จะรู้จักกันทุกคนอยู่แล้วใช่ปะ
แล้วเป็นไงพอไปเจอโลกทั้งใบ
กองโลกทั้งใบเราก็จะมีความสุขุมในการวางตัวนิดนึง
สองคนรู้จักกันสองคน
รุ่นใหญ่
รุ่นโตด้วย
รุ่นพี่เยอะก็เลยแบบว่าไม่กล้าแบบว่า
จีจ๋ามาก
พี่สิงห์เป็นคนเรียบร้อยนะหมายว่าก็จะเป็นแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนมี react หน้าเพื่อนผม
ไม่มีอะไรครับ
เขาบอกเรียบร้อยปุ๊บทำไมคุณดูมีความไม่เชื่อหรือยังไง
ก็เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงคิวผม
ถ้าถามถึงว่าแบบความสนิทคือเราเข้ามาเจอพร้อมๆกันแต่ว่าน้ำตาลกับพี่คริสจะแกล้งกันบ่อยกว่าแต่กับพี่สิงห์น้ำตาลแบบเกรงใจ
เกรงใจ
แต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่ทำให้เราสนิทกันมากขึ้นนี่เจอกันค่ะจูบเลยนะคะ จูบนะคะคือกับพี่คริสถ้าสมมติมีซีน love scene หนูมั่นใจว่าหนูขำแน่นอนแต่กับพี่สิงห์อะคือตอนจูบกันเหมือนตัวก็
เกรง
เกรง
แล้วก็จะมีซีนต้องถ่ายเป็น long take เพราะว่ามันจะต้องมีแบบว่า
โอ้ long take
Long take
โอ้
มันจะเป็น off scene อีกทีนึงอะไรเงี้ยฝ่าย action ปุ๊บเราก็เล่นกันเลยเล่นเสร็จปุ๊บหันไป
กล้องยังไม่รับ
กล้องยังไม่มา
กล้องยังไม่รับคือคุณไปเครื่องติดก่อนซะแล้วอะ
ไม่ก็แบบมองหนูแล้วก็กล้อง ไม่รับเลยเพราะคือมันเหมือนเราต้องนัวๆกันแล้วสักครั้ง
ก็เลยต้องนัวต่อไปอย่างเงี้ยเหรอ
มันหันกลับมาทำไมกล้องมันยาวนานจังวะทำไมเขาไม่สั่งคัดสักที
ไม่ใช่อะไรนะไม่ได้ผมแต่ฉันเล่นกับเธอมาสองเรื่องฉันหอมแก้มฉันยังไม่เคยได้เลย
มีแต่การหอมพี่พีช
สี่คนตรงนี้มีความกันเลยตุยสูงมาก
บ้าน่ะ
ต่อ
บ้าหรือเปล่า
เดี๋ยวใส่ซาวเอาเดี๋ยวใส่ซาวเอา
เพราะคริสเล่นในเรื่องอะไรนะ ที่
Who Are You
Who Are You แล้วก็อีกเรื่องนึงคือรัก
เฮ้ย
รักขอบฟ้า
เปล่าใครมันจะไปเต้นได้ขนาดนั้น
คือเราจะเห็นเขาเต้นแล้วเราก็จะรู้ว่าเขาเต้นเก่งเขาเป็นเจ้าพ่อดาวติ๊กแต่คือล่าสุดเขามีกิมมิกนะคะใส่เสื้อแล้วทำไม
โอ้โห
ฉันสั่งเลยจากนมชมพูหนึ่งแก้ว
นมชมพู
เพราะว่านม
เฮ้ยบ้าน่ะฉันก็เลยเขินฉันเลยถามเธอแบบว่าเอาหวานไหมครับ
นี่คืออะไร
สองห้าสองทีเอง
เอ้ยผมไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
มาพูดถึงเรื่องของคุณบ้างดีกว่าเอาแบบว่าทีละคนเลย First impression ตอนคุณเจอ
คือไมค์กับคริสที่สนิทกันมากเป็นพี่เดียวกันเลยเรียนด้วยกัน
ไม่มีใครมีรูป
เดี๋ยวผมส่งให้เอง
มีเหรอ
เริ่ม
ยาวถึงไหน
ต้องที่สิงอยู่
ก่อน1 2 3
มหาลัย
แก๊งลีดหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ลีดหมดเลยใช่
พร้อมไหม
ใช่ลีด
พร้อมก้มเลย
เอา ได้
เสร็จปุ๊บ
ครับผม
เขาก็เหมือนเดินมาแบบว่ามาสอนนี่อยู่ปีหนึ่งอยู่ปีสอง
เฮ้ยเดินมาสอน
อยู่ปีสอง เขาก็ขึมๆมาแบบนิ่งๆขึมๆเลยแต่ตอนนั้นไม่ใช่เป็นวากเลยนะ
แล้วคือหลังจากที่เจอกันตอนลีดปุ๊บเนี่ยได้ข่าวว่าคุณไปเป็นเฮดวาของคณะเลย
คุณได้ข่าวอะไรคุณอยู่กับผม จะมาได้ข่าวเลย
ไอ้จีนไหนคุณพูดเรื่องนี้นะ
เฮ้ยมึงสู้ๆนะ
พูดเรื่องนี้นะผมร้องไห้มาแล้วนะผมร้องไห้มาแล้วนะ
เรื่องอะไร
ตอนนั้นไม่มีการคัดวักคณะที่ผมบอกผมไปเจอคุณสิงโตแล้วผมถามเขาเยอะมากว่าจะไปคัดวักคณะต้องทำยังไงบ้างสัญญากันจับมือกันแล้วว่าถ้าใครใน3คนนี้คัดวักคณะไม่ผ่านเราจะไม่เป็นกันทั้งหมด
เป็นที่เรื่องลือกันมาก
เป็นที่เรื่องลือแน่นอนเพราะไอ้นี่งอแงเลยคือรู้กันทั้งคณะเพราะว่าไม่ผ่านอยู่คนเดียว
รู้ความจริง
คนเดียวที่มาปรึกษาผมแล้วก็ไม่ได้เพราะว่าเพื่อนผมคิดว่าโกง
ไอ้นี่ก็เป็นคนดีมากเดินมาถามมึงกูไม่เป็นก็ได้นะเว้ย ไอเราตอนแรกรู้ว่าฉันไหวฉันไหวไม่เป็นไรเฮ้ยเป็นเลยไม่เป็นไรไปเป็นกันเลยไปเป็นกันเลยไม่เป็นไรพอมันผ่านช่วงเวลาไปอ่ะมันไปซ้อมว้ากกันไอเรานั่งอยู่ ไอเราก็นั่งมองเขาซ้อมอ่ะเราก็นั่งอยู่คนเดียวเรารู้สึกกูมาทำอะไรตรงนี้วะ กูมาอยู่ตรงนี้ทำไมคนเดียววะเริ่มน้ำตาเริ่มมา ผมเรียกแล้วเติ้ลชินขอคุยด้วยหน่อย ก็นั่งคุยกันมึงกูไม่ไหวว่ะกูเหงากูพูดตรงเลย กูเหงา
เหงา ใช่เพราะมันซ้อมไปแล้วไม่
แล้วอย่างนี้เลยนะแล้วขอเลยนะขอได้ไหม ออกเถอะ ออกมาอยู่กับ
ออก
ผมถึงขั้นทะเลาะกับคุณแล้วก็ตะโกนด่ากัน จริงจังสุดๆคือจะต่อยกันแล้วอ่ะ
keyword คือ
เหงา ใช่แบบ
เอาจริงนะ
อย่างนี้เลย
กูเองไม่ได้ คือจะมีช่วงที่พี่ว้าเขาไปประชุมกัน แล้วตอนนั้นเติ้ลกับชินก็เข้าไปอยู่ในนั้นไอ้เราก็คือขี้น้อยใจมากไปนั่งรออยู่หน้าห้อง แล้วแบบว่าได้ยินเสียงเขาคุยเสียงดังสนุกสนานมีเล่นกงเล่นเกมกูเอาละพวกมึงไปสนุกกันในนั้นใช่ไหม แล้วมึงปล่อยให้กู
แล้วหมดคนขี้น้อยใจหนึ่ง
พอมันออกมาผมซัดเลยสนุกมากป่ะ สนุกกันใช่ไหมไอ้นี่ก็โมโหกูไม่ได้เล่นกูนั่งรอเมื่อไหร่กูจะได้ออกมาหามึงเนี่ยกูจะได้ออกมาหามึงเนี่ยกูไม่เล่นเกมกับเขาเลย
ใช่ใช่จริง
วันนั้นมากครับจะต่อย
มึงมีสติก่อนนี่อย่างนี้เลย
วันนั้นหรือวันนี้
เอาตั้งแต่ปีหนึ่งเลยนะ
ใช่
พวกผมมีกฎที่สัญญากันในกลุ่มว่า
เขาพูดไปเขา
กูจะพูดเรื่องนี้
ปัญญาอ่อน
กูจะพูดเรื่องนี้ผมอยู่กัน6คนเลยตั้งชื่อกลุ่มว่า Six Person
Six person
จะไปไหนต้อง six เท่านั้น ถ้าสมมติผมอยากดูหนัง แล้วไม่มีครั้งหนึ่งที่มีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะมึงกูไม่ดูได้ไหมอ่ะกูอยากเก็บตังค์ไปอะไรเงี้ย เรา six person เราอะเรา six person เราอะ
ละครเว้ย
เพื่อนผู้หญิงอ่ะมีไหม
ก็ยังคิดอยู่ว่าแบบไม่มีนะไม่มีนะ
เหงา เหงา
นี่ไงแล้ววันนี้พี่คริสก็ถือโอกาสอยากจะขอโทษนี้นะคะแล้วก็เลยมีอีกเซตนึง
เข้า product
วันนี้นะครับเพื่อนของเรามาทั้งทีนะครับเราก็ต้องมี
ไม่คิดว่าคิดจะมีมุมแบบว่าขี้น้อยใจอย่างนี้เนาะ
สมัยเด็กๆไง
หยิบให้ผมสองคนชิม
ได้ครับคุณเอารสอะไรครับ
spicy barbecue
ได้
สำหรับคน
แล้วสุดท้ายเขาต้องให้เป็นพี่วางแน่เลย
เป็นแซ่บๆ
เหมือนกับทีมวางเขาบอกว่าเออมาเป็นมา
ก็ต้องเป็นแล้วล่ะ
ส่วนของผมนะครับผมชินไมป๊อปรส corn cheese นะครับ
คุณกินชินไมป๊อปรส corn cheese เพราะว่าไม่ชอบกินเผ็ดไม่ชอบกินเผ็ด
อืม
สองคนเท่านั้นก็คงเพียงพอ
ชินไมป๊อปรส spicy barbecue เนี่ยเขามีความเผ็ดนิดนึงนะคือกินเข้าไปรู้สึกกรอบเคี้ยวเพลินแล้วก็อร่อยตาหลุดจ้า
อร่อยตาหลุด
ตาหลุดจ้า
จริงตาหลุดจริงตัวของผมนะครับผมชินไมป๊อปรส corn cheese นะครับผมกินกี่ครั้งเนี่ยก็อร่อยเหมือนเดิมเลยนะครับ corn cheese กับข้าวโพดกรอบอร่อยเคี้ยวเพลินมากๆเลยครับ
แต่คลิปไปคลิปมาเนี่ยชินไมป๊อปเนี่ยก็อยู่กับเรามาตลอดเหมือนกันนะ
ใช่จริง
อยู่กับเรามาตลอดเลย EP ก่อนหน้านั้นที่เราไปทะเลไปดำน้ำกันก็มีชินไมป๊อปเนี่ยไปกับเราด้วย
ถูกต้องครับเรียกได้ว่า
ชิมไมป๊อปซื้อหมดเลย
แฮชแท็กได้เลยนะครับ
เกือบแล้ว
อร่อยไหมอร่อยไหมโอเคไหมอร่อย
อร่อยครับ
อร่อยใกล้วาเลนไทน์กันแล้ว มีแผนจะทำอะไรกันบ้างจ๊ะ
วาเลนไทน์
ใช้เวลาน้องสาวไหม
มิ้นท์เหรอ
เออเนี่ย
มิ้นใช้เวลากับวาเลนไทน์ของมิ้นเอง
อ๋อโอเคก็คือเหงา
เหงาเหมือนกัน
น้ำตาลครับผมวาเลนไทน์
ดีกว่า
ทำอะไรจ๊ะ
น้ำตาลก็อยากจะแบบว่า
เข้าร้านอาหารไหม
เออ ไม่ก็พาคนที่เรารักอะไปกินของอร่อยๆพาคุณพ่อคุณแม่ไปพาครอบครัวไป
อ๋อก็เลยจะไปร้านอาหารคุณสิงโตแล้วครับวาเลนไทน์ไปไหนฮะจะเป็นอันดับโลกไหมฮะเล่นเกม
ซื้อชินไมป๊อปแล้วก็ไปนั่งเล่นเกมที่บ้าน
นี่ผมจะอยู่กับเพื่อนๆครับจะอยู่กับน้ำตาลจะอยู่กับพี่สิงห์จะอยู่กับชินรัตน์ตรงนี้แล้วเราจะถ่าย friendship กันในวันวาเลนไทน์วันนี้ผมก็มีกิจกรรมมาให้พวกคุณทำเหมือนกันเป็นเกมเอาไหม
เอา
เกมอะไรไปดู
ไปจ้า
ไปจ้า
เกม
ชอบคิดปัดตาอย่างเงี้ย
กติกานะครับผม
เขาตัดแบบปัดตาดูแบบดูเฉียว
และน้ำตาลไหมนะครับโดยตัวแทนของผู้เล่นแต่ละทีมจะต้องปิดตานะครับและใช้ทัพพีตักสำลีที่กองอยู่บนโต๊ะนะครับใส่ในชามบนหัวของตัวเองให้ได้ทีมไหนตักสำลีได้มากที่สุด
ตักสำลีวะ
ไปเลย2 นาทีนะครับ
น่าจะยากอยู่นะ
พี่สิงห์ไปเลยเป่าเลย
มันเบาอ่ะ
ชุบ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 
เฮ้ยอีกนิดนึงจะไม่เล่นแล้วอีกนิดนึงจะกลับบ้านแล้วสรุปยังไงใครเล่นก่อน
นี่เล่นจอ
โอเคพร้อมไหมครับชินวัตร
พร้อมครับ
มีเวลาทั้งหมด2 นาทีนะครับ
มา
ถ้าพร้อมแล้วไปครับ
โอ้ยไหนวะ
ต่อไปต่อไปโอ้ได้เยอะเลยได้เยอะเลยได้เยอะเลยตอนนี้เหมือนมึงตักน้ำซุปตอนนี้เหมือนมึงตักน้ำซุปแล้วไม่เอาลูกชิ้นเข้าไปเลยอ่ะ
ไป ไอ้กระดูกหมูมึงหยุด
กระดูกหมู
นี่มีอันนี้มีแน่นอน
9 8 7 6 5 4
มันไม่รู้ว่าตักแล้วมันเบาอ่ะ
ไม่โดนมันไม่รู้สึกอ่ะ
1 เอ อ่ะน้ำตาลมีเวลา2 นาทีนะครับถ้าพร้อมแล้ว
เหมือนเทหกไปข้างหลังหมดมันให้ไงอะ ดูหมวกแล้วอะ
อย่าไปหัวเราะเขา
มันต้องส่ง
อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
เออได้เยอะหน่อย
คือเอาจริงนะตอนนี้ผมเอาใจช่วยน้องแล้วอ่ะคือ
โอ้โห
เยอะมากเลย
น้องโก้
อ๋อใช้แขน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยไม่ต้องใช้ช้อนหรอกกำเอาไปเลยดีกว่า
2 1
หมดเวลา
ตลกว่ะแอบทำ
แอบทำอะไรเนี่ย
เขาปิดตาไง
ไม่มีใครเห็นไม่มี
เยอะด้วย ดูปากดูปากดูเล่นเปิดไปอย่างเงี้ย2 นาทีครับพี่สิงโต
ครับพี่เอง
เริ่ม
ปึ๊บโหเยอะมากโอ้ยเราเข้าอีก
จริง
เฮ้ยใช้สูตรเดียวกันเลยปะเนี่ย ใช้สูตรเดียวกันเลยปะเนี่ย
แต่นี่เหมือนจะมีสูตรใหม่ด้วยนะเก็บเข้าไปไว้ในเสื้อ
เยอะ
มือใครเค็มเชียว
มือใครเค็มเชียว
มือคริส
เฮ้ย พร้อม
เดี๋ยวโดนแกล้งบ้าง
จะเอาคืนแน่
ไม่คือ
โอ้โห
เออนั่นแหละเยอะมากไป ไม่ได้ก้มตัวก้มเอาคอก้ม
สักคนสักคนสักทางหนึ่งจะหมดแล้วจ้า
โกงอ่ะ
ไม่รู้ว่ามองจริงๆว่ะ
ฉันบอกแล้วว่าฉันคิดว่าเธอเป็นคนดี
ช่วยคริสเตอร์
สรุปคะแนนเกมเมื่อกี้กันก่อนนะครับทีมของน้ำตาลและชินรัตน์นะครับทำไปได้ทั้งหมด148อัน ใช่ครับแล้วก็ของผมกับพี่สิงโตนะครับทำไปได้179อันครับ แต่
ฉันคิดมาเสมอว่าเขาเป็นคนดี
แต่มาเราต้องมาตัดสินกันที่เกมนี้เพราะว่าคนแพ้เนี่ยจะต้องถูกลงโทษ เกมพลังลมปากผู้เล่นจะต้องเป่าเทียนให้หยุดตรงกับเล่มที่มีขนมชินไมป๊อปวางอยู่ให้ได้จึงจะได้ขนมชินไมป๊อปรสนั้นไปกินนะครับพร้อมมีเงินรางวัลให้ด้วยนะครับแต่ถ้าเทียนที่เป่าไปหยุดลงตรงแป้งก็จะโดนแป้งในจานโปะเข้าที่หน้าทันทีเลย แต่คือจะเป่าเนี่ยต้องให้เทียนที่เล่มที่3กับเล่มที่5ดับนะครับเพื่อที่จะได้กินชินไมป๊อปนะฮะแล้วเรามีซองเงินให้ด้วย เป่า
ฉันเป่าให้
แล้วนะฮะ
ทีเดียวยาว
บอกว่าเป็นแบงค์อะไร3กับ5ครับน้ำตาลเริ่ม
เก่งว่ะ
หมดเลย
อ่ะ
เย้ กลับบ้านเลย
เฮ้ยแต่มันง่ายอ่ะ
อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมากเราก็ทำได้
เอายังอยากรู้เทคนิคยัง
อ่ะสอนหน่อยสอนหน่อย
คือครูบอกว่าเวลาเราจะพูดกับคนดู เราต้องมีจุดโฟกัสสมมติว่าคนดูให้มองคนดูเป็นเหมือนเทียนเล่มหนึ่ง
นี่
แล้วเราอ่ะส่งคำพูดแบบไปให้ถึงเป้าหมาย
โอ้โหไม่ไหวว่ะ
แกงเหรอ
ส่งมาแรงมาก
นั่นแหละนี่คือเทคนิค
อ่ะโอเค
นักแสดง
งั้นต่อไปเป็นไม้ชินรัตน์เล่นลองใช้เทคนิคของน้ำตาล
ชินรัตน์นะครับผม จะเป่าดับถึงเล่มที่เท่าไหร่
แป้งหนาเลอะหนา ขนาดจืดเทะนะ
หนึ่งสองสาม
คือได้ทั้งบนทั้งล่าง ก็น่าสนิทกันนะก็แกล้งได้อะ
กันแหละ เราฟิกเพอร์เซ็นต์มาวะเราฟิกเพอร์เซ็นต์
ไหนนั่งถ่ายรูปด้วยกันหน่อยเนี่ยแก
ยังก็ไม่โกรธแค้นกันหรอกเนาะ
ใครก็จะไปโกรธเพื่อน เขาจะโกรธทำไมวะ คุณมีเคล็ดลับอะไรไหมครับ
ผมจะใช้เคล็ดลับของน้ำตาลทิพย์นารีคือเราต้องเห็นเป้าหมายก่อน
โอเค
แล้วเราพุ่งชนไปเลย
ได้
มาครับผม
คิดเป็นนักร้อง
ไม่หมด
อุ้ย
ไม่หมด
แป้งพอดี
ไม่หมด
ได้แค่สี่ ชิมเลยชิมเลย
แล้วที่เมื่อกี้มันคุยไว้ก่อนตอนนี้นะไม่จริงเลยเพื่อนเดี๋ยวกูไปสระผมพร้อมมึง
ถ้ากูแพ้ก็คือจากกูได้ไปที่เลยไม่เป็นไร ไม่ไปสระผมพร้อมกันถ้าสมมติว่ามันนี่มันดันเอ้ยมันเป็นอันนี้ ได้ไงวะ
โอ้จ้ะ
พี่สิงห์ผมจริงๆผมก็ตั้งใจอยากจะฮาอย่างนี้
ผมไม่ใช่เพลงขายครับ
ผมชื่อเอกไข่ครับ
ผมทำมาแล้วอันนี้หลุด
เติมได้
เฮ้ยนี่เติมสีให้เลยนะไปพี่สิงห์ครับ ทีมเดียวกันทำไมคุณดีใจวะ เอางี้พี่สิงห์เราสนิทกันมากไหมเราสนิทกันมากไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่เป็นไรคุณจะไปไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงคุณทำอะไรคุณต้องระวังด้วยเพราะว่าเดี๋ยวคุณ
อ๋อคุณโอ้โห
นะ ไปปะแป้งตรงขาเหรอ
มาเร็วๆไป ไปสิไป โอ้ยน้อยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ภาพกลับไปที่ไม้เมื่อกี้ดิ
ทำไมไม่เท่ากันน่ะ
โอ้ยน้อยอ่ะ
ก็อันนั้นพี่นี่เขาพี่เขาไม่แกล้งอ่ะ
เป็นเจ้าของรายการเดี๋ยวหรอก็จะโดนน้อยหน่อย
ไป
โดนแทน
ไม่ต้องเดี๋ยวเราไม่มีพิธีกรพูดต่อ
โอเคโอเคครับจบไปแล้วสนุกมาก
โอ้สงสาร
ก่อนทำงาน
มาเรามาถ่ายรูปรวมดีกว่าวันนี้เรานี่ให้สองนิ้วตรงกลางเลย
ได้จบเลย
แต่น่ารักพอดีเลย
หมูกับคาง
เรามาถามความรู้สึกกันหน่อยดีกว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาวันนี้เนี่ยเราอ่ะ เป็นไงบ้างน้ำตาลมาวันนี้
สนุกมากเลยค่ะวันนี้เอาตรงปะรู้อยู่แล้วตัวเองจะชนะแต่ว่าดีใจ
ชอบความขิงของน้ำตาล
เมามอยกันก็ถือว่าสนุกดี
คิดถึงแบบไม่ได้เจอกันนาน
ไม่ได้เจอเธอนาน
จริง
ชินรัตน์ครับเป็นไงบ้าง
ครับก็เอาไปลงกระทะได้เลย
เช้านะไลน์มาหาในเช้า
ใช่
ว่าดีใจ
เอาจริงวันนี้ดีใจมาก
ไม่ตอนนี้ดีใจปะ
ตอนนี้เศร้าอยู่
ดีใจเพราะมันสนุกจริงๆนะที่เราแบบว่าเล่นเกมกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้ฝากผลงานกันหน่อยนะครับน้ำตาลครับช่วงนี้มีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะก็ปีนี้นะคะมีสองรสชาติเลยเหมือนกับชินไมป๊อป
นี่รสชาติที่หนึ่ง
รสชาติที่หนึ่งนะคะเบาๆขำๆหนังปลาคาบาเร่
นี่เรื่องนี้น่าดูตลก
รสชาติที่สองเผ็ดซีดๆ The Player จ้า
เฮ้ยน่าดูนะนี่ก็น่าดูนะครับติดตามทั้งสองเรื่องเลยคุณอ่ะ
ปีนี้มี2เรื่องเหมือนกันครับผมสองรสชาติเลยเหมือนกับชินไมป๊อปเลยเหมือนกัน
รสชาติแรก
รสชาติแรกคือต้องเป็นนี้แซ่บๆมาม่าโกโก้ครับเพราะมันค่อนข้างที่จะแบบว่า
แต่มันไม่น่ามีปัญหาเรื่องเต้นนะ
รสนึงนะครับผมเป็นรส corn cheese ก็คือเรื่อง46วันนะครับ
อ๋อเรื่องนี้จอยเรื่องนี้
เบาๆมันก็จะแบบไม่น่าจะมีสอง
เล่นเหมือนเล่นตุ๊ดด้วย
เล่นเป็นเพื่อนสาว
เคี้ยวเพลิน
รอบหน้านะครับชินไมป๊อปผมขอเชิญสองคนนี้มาอีกนะครับผมว่าเขาขายเก่งมากเลยนะครับผม
ติดต่อง่ายมากผู้จัดการคนเดียวกัน
เบอร์เดียวกันหมดเลยใช่ไหม
ดีว่ะวันนี้นะครับขอขอบคุณ2คนมากๆนะครับแล้วเราต้องขอบคุณใครอีกครับพี่สิงห์
ขอขอบคุณนะครับผมชินไมป๊อปนะครับผมขนมกรอบอร่อยเคี้ยวเพลินนะครับผมขนาดมีตลอดเป็นซอง
เคี้ยวแป๊บเดียวหมด
เคี้ยวแป๊บเดียวเกลี้ยงเกลี้ยงซองเลยแล้วก็หาได้ไม่ยากด้วยนะครับผม
ที่ไหนครับ
7-Eleven ทุกสาขาครับ
ซึ่งจริงๆแล้วนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยใกล้วาเลนไทน์แล้วด้วยนะครับเราสามารถซื้อชินไมป๊อปนะครับให้กับคนที่คุณรักหรือว่าเพื่อนคนพิเศษของเราก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ
ขายเก่งมากสองคนนั้นควรซื้อบ่อย
ๆกิจกรรมสนุกๆนะครับลุ้นรางวัลพิเศษจากชินไมป๊อปกันเลยจ้า โอเคครับผมงั้นขอขอบคุณสองคนมากๆนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
บ๊ายบายครับ
ขอขอบคุณชินไมบ็อกซ์กรอบสนั่นเคี้ยวสนุก
ที่ไม่อยากจะเซอร์ไพรส์ทุกวันนี้ทุกคนออกไปแล้วไม้ยังไม่ลบกลุ่ม
อยู่คนเดียวเหรอ
นี่
อ๋อกลุ่มแยกออกไปแล้ว
เพราะว่า โคตรโชคดีที่แบบมีเพื่อนที่ดีอะไรอยู่รอบตัวตลอดอะไรเงี้ยและอย่างนี้ก็เป็นแบบพวกมันก็คือเหมือนเฮ้ยแบบอันนี้แค่อยากไม่ ไปเวอร์ชันที่ไม่มีเรา
เขาออกกันไปอยู่กันหมดเลย
เขาอยู่กลุ่มใหม่ที่ไม่มีเรา เออโอ้อย่างงี้มันก็ไม่มันพอมันเห็นมุมอื่นเลยเนาะเพราะว่าเอาไม้มาเนาะเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อน
สมัยเรียน
ก็เลยแบบว่าเผาเรื่องอะไรบางอย่างหรือเล่าเรื่องอะไรบางอย่างถึงเพิ่งรู้ว่าคริสจริงๆก็คือก่อนจะเป็นพี่วานี่คือคริสไม่ได้ผ่านพี่วาพอไปคุยกับพี่สิงโต จนกลายเป็นว่าคนอื่นเข้าใจว่าโกง
อืม
แล้วสุดท้ายเพราะว่าดราม่ากับเพื่อนๆนั่นแหละสุดท้ายทำให้ตัวเองสุดท้ายทำไม่แน่ใจอาจจะได้เข้า
ตกลงพี่คริสเขาเป็นปะพี่ว่าไม่ได้เป็นปะ
คริสเป็นพี่วา
อ้าวแต่พี่เข้าใจว่าสิงโตเป็นพี่วากมาก่อน
คนละรุ่นกัน คริสเขาเป็นรุ่นต่อมาเขาเป็นพี่ว้ากเหมือนกันมีลูกเขาอยู่เป็นพี่ว้ากแต่ทีเนี้ยเพิ่งเข้าใจความจริงว่าอ๋อเพิ่งรู้ว่าตอนแรกคิดว่าเขาเป็นพี่ว้ากเพราะตอนแรกเขาคุยคนละเขาเล่าที่ไหนเขาจะเล่าว่าเขาไปสอบพี่ว้ากไปแข่งพี่ว้ากแล้วเขาก็ไปปรึกษาพี่สิงโตจนเขาผ่านได้เป็นพี่ว้ากแต่เบื้องหลังจากนั้นนะไม่เคยมีใครรู้เรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ผ่าน
อ๋อ อืม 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 มันมีเหตุการณ์มากกว่านั้น
แล้วเพื่อนๆน่ะผ่านแล้วสุดท้ายเขาค่อยมาผ่านอาจจะเป็นเพราะดราม่าทำให้เขาอ่ะได้
อืม
cast ใหม่แล้วเข้ามาเป็นพี่วากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นได้อ๋อเพิ่งรู้เรื่องนี้ <laughs> แล้วก็มาพร้อมกับเรื่องของ six person คือเขาเพิ่งเห็นว่าเขาเป็นคนขี้น้อยใจเนาะขี้งอนน่ะ
ไม่หรอกพี่ว่ามันเหมือนผู้ชายอ่ะมันจะมีความเป็นแก๊งไง
อืม
ถ้าแบบทุกคนมันอินทุกคนก็ต้องอินหมดถ้าจะเอาก็ต้องเอาหมดอะไรเงี้ย
เออ ขนาดถึงว่าไปดูหนังนี่ถ้าไม่6คนก็ไปดูไม่ได้นะคือเราแบบโอ้แต่ว่าตอนนั้นช่วงนั้นอินจริงๆอะคือแบบว่าอินกับกลุ่มแก๊งมากๆ
อืม แต่สองนะเวลาผู้ชายมาอยู่ด้วยกันไม่มีแฟนมันก็อย่างนี้แหละพอมันมีแฟนมันก็หาย
พอมีแฟนจะเริ่มแตกที่กลุ่มแตกพอมีแฟนนั่นแหละ
เออ
<laughs> แล้วชอบตอนที่บอกว่า อะไรนะแล้วน้ำตาเป็นไหมเป็นผู้หญิง
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ไม่เป็นอ่ะอะไรอ่ะ
<laughs> ตลกอ่ะ คืออะไร ส่วนพี่เสือว่าพี่สิงโตขาเจ็บทั้งว่าพี่สิงโตก็เหมือนจะรู้เรื่องนั้นแหละแต่ก็คือปล่อยให้ไมค์เล่า
อืม เออจริง
<laughs> อันนี้ตลกดีแล้วเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วคือสิงโตเขาก็มีมุมซนๆของเขาเขามีมุมแบบ
อืม
มุมที่แบบว่าขี้แกล้งอยู่แล้วไงที่เราพอจะรู้ว่าเขามีมุมขี้แกล้งแต่ไม่คิดว่าขี้แกล้งขนาดนี้แต่ไมค์น่าจะรู้อะไรอีกเยอะแต่ไมค์พยายามพูดแบบว่า <laughs> แบบ
ใช่ แหมเพื่อนการเรียนกันมา4 ปีอ่ะแล้วอยากอยู่แก๊งเดียวกันอ่ะ
ไม่ไมค์เป็นรุ่นน้อง
ไม่หมายถึงว่าเออกับคริสไงแปลว่าเขาคงต้องมีอะไรแล้วมันก็ต้องรู้จักกันเนี่ยเออ
ใช่ใช่แต่ ไมค์ก็คงจะต้องรู้จักสิงโตแหละแต่ไมค์ก็คงจะแบบรู้แหละว่าจริงๆแล้วแบบว่าไม่ได้มีแค่นี้
แต่ก็เกรงใจไงก็ไม่กล้าพูด
<laughs> ตอนตายบอกว่าก็หนูก็เกรงเหมือนกันเวลาอยู่กับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย
ที่ต้องเข้าฉากด้วยต้องจูบด้วยเป็นน้ำแข็งเลย
ขำคริสอะไม่รู้คริสแบบว่าตอนที่บอกว่าได้จูบกันคริสแบบว่า เล่นกันมาสองเรื่องไม่ได้เคยทำอะไรเลย
ใช่ พี่ว่าพอด้วยความที่ว่าเหมือนแบบแขกรับเชิญน่ะคือเขาเป็นเพื่อนที่ทำงานอยู่ร่วมกันเนาะแล้วเขาก็สนิทกันและอีกอย่างแบบมันพอมันอยู่ด้วยกันอ่ะมันเหมือนไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะทุกอย่างพร้อมที่จะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เล่าแล้วก็ส่งกันรับกันตลอดเวลาน่ารักดีอ่ะ
น่ารักน่ารักน่ารักโอเคครับ
เหมือน EP เนี้ยสุดท้ายนะพี่สิงห์ก็สบายไปไม่ค่อย
ไม่ค่อยต้อง
ไม่ต้องรับบทหนัก
ต้องรับบทหนัก
เพราะว่ามีคนช่วย
แขกรับเชิญช่วยเยอะมาก แล้วพี่สิงห์ขาเจ็บด้วยนะก็โอ้ให้คริสพูดอยู่คนเดียวลุยอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็บอกว่าแล้วตัวเองก็เสริมนิดหน่อย
อืม
น่ารักน่ารักก็เห็นมุมอื่นมุมอื่นๆดีที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะสองคนนี้เขาบอกตลกจริงตลกจริงแต่ขำ
ใช่
ขำจริง EP นี้
ไม่หรอกมันขำเพราะอะไรปะมันไม่ได้สคริปต์ไงมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครรู้มาก่อนไง
เรื่องเลยบอกว่ามึงอย่าเล่าสิมึงอย่าเล่า
เออ แล้วไม่รู้เผลอๆตอนเขาอ่านอาจจะมีเยอะกว่านี้นะแต่เขาตัดมาออกแค่นี้
ตัดออกไปตัดไปแล้ว
เออ
โอเคครับผมก็ฝากไปอุดหนุนนะครับชิมไมป๊อปนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับแล้วก็ติดตามคริสสิงโตนะครับ Friendship with Krist Signto อาจจะมี
ครับ
special อีกในอนาคตเรื่อยๆเนาะแล้วก็ได้ข่าวว่าอาจจะมีอันนี้ด้วยอ่ะที่เรา react ไป Baby Right เขาจะมีซีซั่น3ด้วยเดี๋ยวก็
อืม เห็นว่ามีแฟนคลับบอกเนอะ
รอชมกันแล้วเพลงเปิด intro อ่ะเหมือนอีกเพลงใหม่ด้วยนะ
เขาเปลี่ยนอ่ะเออ
น่าแน่ๆมันน่าจะมีเพลงใหม่อ่ะของเขาอีก2คนป่ะไม่แน่ใจต้องรอดู
ครับ
โอเคครับผมก็ขอขอบคุณนะครับเข้ามาติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามได้จากช่องทาง YouTube Instagram Twitter และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับกับคริสสิงโตนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย